สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าโคมัโซ พี ซี สองร้อย ซี อี อันนี้เล่นแข็งครับผู้ชม อาจจะดูย้อนแสงไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ เรายืนคนละฝั่งเลยกับพระอาทิตย์ ผมลองสังเกตตัวกระบอกบูมอาร์มมุงกี ของเจ้า สองร้อย ซี อี ดูรู้สึกว่ามันจะเล็กๆเหมือนจะเล็กกว่า สองร้อย รุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ นะครับ หรือว่าเขาอาจจะใช้กระบอกเดียวกันหรือเปล่ากับ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แม่วันนี้มันลมดีจริงๆคุณผู้ชม ค่อนข้างลมอากาศค่อนข้างเย็น ปุงกี ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร หรือว่า ศูนย์จุดเก้า คิว เวลาเขาอุ้มดินนี่ก็ได้เยอะครับ น่าจะอุ้มได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวเลยนะคุณผู้ชม หนึ่งจุดหนึ่ง หรืออาจจะ หนึ่งจุดสอง เลยนะ เวลาเขาอุ้มเห็นไหมครับนี่ นี่รอดำเข้ามาอีกครับ สองหกศูนย์ อ่ะ ตั้งรำรอเหนียวไกล อุ้ย ลมแหม่ <laughs> นี่คนคนขับกดเร่งเครื่องพิเศษช่วยนะครับนี่ เวลาเขาเขาดึงไม่ขึ้นนะ Quick Power ผมสังเกตดูแล้วครับ boom arm นี่เป็นทรงเดียวกันกับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด แต่ว่ากระบอกเนี่ยน่าจะไม่ใช่ครับ กระบอกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ เพราะว่ามันเล็กกว่านะครับ แม่ เขากดเร่งเครื่องช่วยครับเนี่ย อ่ะ แม่ จะเต็มประสิทธิภาพประสิทธิผลครับ ใส่เยอะกว่านี้ก็อันตรายเวลาดัมเลยนะคุณผู้ชม เสี่ยงต่อการดำร่วงได้ง่ายครับ อ่ะ ตักใส่เจ้าซูโม่ครับซูโม่ เอส เอ็ม สองสองเจ็ด นี่สเปคเครื่องยนต์เกียร์ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าเท่าไหร่ รถมันเป็นสีเหลืองนะเวลาเจอย้อนแสงปรับแสงช่วยนี่มันเป็นมันออกทองทองยังไงไม่รู้ ค่อนข้างเห็นความแตกต่างครับระหว่างรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ กับเจ้า สองร้อย ซี อี ขุดอยู่ในบ่อเดียวกัน สภาพดินเหมือนกันแต่ว่าสองร้อยรุ่นแปดนี่ ขุดได้สบายๆชิวๆไปเลย ใช้โหมด E ในการขุดก็ยังได้นะครับแต่ว่าคันนี้ต้องใช้โหมด P นะครับ นี่คือความแรงของเครื่องยนต์นะครับที่มีแรงบิดแรงทอร์กต่างกัน ถึงแม้แรงม้าจะเท่ากันนะครับแต่ว่า ซี ซี ต่างกันตั้ง สองพัน กว่า ซี ซี นะคุณผู้ชม ต่างกันอยู่ประมาณ ประมาณ สองพัน ซี ซี ครับ รุ่นแปดนี่จะเครื่องใหญ่กว่า ส่วนปั๊มแล้วก็ระบบ control นี่น่าจะเหมือนกัน พวกชุดแพร control หรือว่า อัตราการไหลของปั๊มนี่น่าจะพอๆกันครับ ทรงบุกี้ของคอมเมอร์สูนี่ค่อนข้างที่จะอุ้มนะคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะอุ้มดินได้เยอะครับ เพราะว่า ทรงหน้ากว้างๆ อ่ะ เรียบร้อยครับ เอารับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องกับคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าคอมโมโซ พี ซี สองร้อย ซี อี ทีมงานเสียไพฑูรย์บุรีรัมย์นะครับ งานขยายสี่เลนหมายเลขสองศูนย์สอง อำเภอสุวรรณภูมิยโสธรนะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาละครับ